สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ในชั่วโมงนี้พบกับคุณครูในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มาตรฐานตัวชี้วัดท 1.1 ป 1/1 อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ ท 2.1 ป 1/2 เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆ ท 4.1 ป 1/3 เรียบเรียงคำเป็นประโยคง่ายๆ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. ตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้ถูกต้อง 2. แต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้ได้ 3. มีมารยาทในการอ่าน การเขียน การฟัง การดู และการพูด การแต่งประโยค การแต่งประโยคเป็นการนำคำมาเรียงต่อกันให้ได้ใจความว่าใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร เพื่อใช้ในการสื่อสาร หลักการแต่งประโยค คือการนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาเรียงต่อกัน และตอบได้ว่าใครทำอะไร แสดงว่าข้อความนั้นเป็นประโยค เพราะมีผู้กระทำและอาการที่ทำ กิจกรรมพัฒนาความรู้ ตอบคำถามจากภาพ ใคร ตอบว่าพ่อ ทำอะไร ตอบว่าล้างรถ ในภาพนี้ พ่อล้างรถ ใคร ตอบว่ายาย ทำอะไร ตอบว่าล้างจาน ในภาพนี้ ยายล้างจาน ใคร ตอบว่าแม่ ทำอะไร ตอบว่าตากผ้า ในภาพนี้ แม่ตากผ้า ใคร ตอบว่าน้อง ทำอะไร ตอบว่าดูดนม ในภาพนี้ น้องดูดนม ใคร ตอบว่า พี่ ทำอะไร ตอบว่ากินอาหาร ในภาพนี้ พี่กินอาหาร ใคร ตอบว่า เด็กๆ ทำอะไร ตอบว่าเตะบอล ในภาพนี้ เด็กๆเตะบอล ใคร ตอบว่าสุนัข ทำอะไร ตอบว่ากัดพี่ ในภาพนี้ สุนัขกัดพี่ ใคร ตอบว่าลิง ทำอะไร ตอบว่ากินกล้วย ในภาพนี้ ลิงกินกล้วย ใคร ตอบว่าวัว ทำอะไร ตอบว่ากินหญ้า ในภาพนี้ วัวกินหญ้า ใคร ตอบว่าแมว ทำอะไร ตอบว่าคาบหนู ในภาพนี้ แมวคาบหนู กิจกรรมพัฒนาความรู้ เรียงคำเป็นประโยค เพลงพ่อร้อง เรียงเป็นประโยคได้ว่า พ่อร้องเพลง ผ้าซักแม่ เรียงเป็นประโยคได้ว่า แม่ซักผ้า ฟันฉันแปรง เรียงเป็นประโยคได้ว่า ฉันแปรงฟัน น้องขนมกิน เรียงเป็นประโยคได้ว่า น้องกินขนม เตะเพื่อนเพื่อนบอล เรียงเป็นประโยคได้ว่า เพื่อนเพื่อนเตะบอล เล่านิทานครู เรียงเป็นประโยคได้ว่า ครูเล่านิทาน ตาต้นไม้ปลูก เรียงเป็นประโยคได้ว่า ตาปลูกต้นไม้ ยายน้ำพริกตำ เรียงเป็นประโยคได้ว่า ยายตำน้ำพริก ไข่แม่ไก่ออก เรียงเป็นประโยคได้ว่า แม่ไก่ออกไข่ ทำ แม่ กับข้าว เรียงเป็นประโยคได้ว่า แม่ทำกับข้าว แมลง ตุ๊กแก กิน เรียงเป็นประโยคได้ว่า ตุ๊กแกกินแมลง กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจ ให้นักเรียนตอบคำถามจากภาพ ข้อ 1 กอไก่ช้างอาบน้ำ ขอไข่ช้างวาดภาพ คอควายรดน้ำช้าง ข้อ 1 ตอบกอไก่ช้างอาบน้ำ ข้อ 2 กอไก่ เด็กเตะบอล ขอไข่เด็กร้องไห้ คอควายเด็กโยนบอล ข้อ 2 ตอบคอควาย เด็กโยนบอล ข้อ 3 กอไก่น้องถูพื้นบ้าน ขอไข่น้องกวาดบ้าน คอควายน้องนอนหลับ ข้อ 3 ตอบขอไข่ น้องกวาดบ้าน ข้อ 4 กอไก่หนอนกินนก ขอไข่กาคาบพริก คอควายนกกินหนอน ข้อ 4 ตอบคอควาย นกกินหนอน ข้อ 5 กอไก่พี่อ่านหนังสือ ขอไข่พี่ดูโทรทัศน์ คอควายพี่ระบายสี ข้อ 5 ตอบกอไก่ พี่อ่านหนังสือ ข้อ 6 กอไก่พ่อล้างรถ ขอไข่พ่อปลูกต้นไม้ คอควายพ่อถูพื้นบ้าน ข้อ 6 ตอบขอไข่ พ่อปลูกต้นไม้ ข้อ 7 กอไก่แม่ซักผ้า ขอไข่แม่ล้างจาน คอควายแม่ถูพื้นบ้าน ข้อ 7 ตอบกอไก่ แม่ซักผ้า ข้อ 8 กอไก่หมาไล่จับแมว ขอไข่แมวไล่จับหนู คอควายหนูไล่จับแมว ข้อ 8 ตอบขอไข่ แมวไล่จับหนู ข้อ 9 กอไก่ลิงกินอ้อยช้าง ขอไข่ช้างกินกล้วย คอควายลิงขี่หลังช้าง ข้อ 9 ตอบคอควาย ลิงขี่หลังช้าง ข้อ 10 กอไก่หมากัดแมว ขอไข่หมากัดคน คอควายหมากัดรองเท้า ข้อ 10 ตอบคอควาย หมากัดรองเท้า ค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นักเรียนก็ได้ฝึกการตอบคำถามจากภาพ แล้วก็ได้ฝึกการเรียงข้อความให้เป็นประโยค คุณครูขอชื่นชมนะคะสำหรับนักเรียนที่มีความตั้งใจในการเรียนรู้ และขอปรบมือให้กับคนเก่งที่สามารถตอบคำถามจากภาพได้ถูกต้องครบถ้วนทุกข้อสำหรับในชั่วโมงนี้ คุณครูขอฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ